รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทย และผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ครับ ในแต่ละปีครับ การนับครั้งว่าเราได้มีโอกาสไปใกล้ชิดธรรมชาติ ยิ่งโดยเฉพาะคนเมืองหรือว่าใช้ชีวิตแบบเร่งรีบทำงานแบบออฟฟิศนี่นับครั้งได้เลย และบอกว่าน้อยมากเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การไปท่องเที่ยว การไปได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ การไปสูดอากาศบริสุทธิ์น่าจะเป็นการให้รางวัลกับชีวิตแบบหนึ่งได้เลยทีเดียวงั้นวันนี้นะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าโอกาสน้อยครั้ง เดี๋ยวรอติดตามพร้อมกับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ผ่านรายการทีเด็ดเมืองไทยแล้วกันนะครับงั้นช่วงแรกของรายการครับเราไปเริ่มต้นเรื่องราวความเด็ดอีกหนึ่งด้านในทีเด็ดเมืองไทยก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมเอฟธัญนพรายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะรวบรวมเอาเรื่องราวเด็ดๆที่น่าสนใจในกรุงเทพมาฝากคุณผู้ชมกันถึงบ้านเลยทีเดียวครับและวันนี้เราจะไปพบกับรูปแบบความแปลกใหม่ของเค้กกันครับซึ่งถ้าหากพูดถึงเค้กแล้ว ผมเชื่อว่านะครับหลายๆ คนอาจจะคิดถึงเค้กที่มีรูปร่างเป็นชิ้น หรือว่าเป็นปอนด์แต่ว่าเค้กในทีเด็ดกทมไม่ใช่แบบนั้นนะครับวันนี้เราจะไปพบกับรูปแบบและการดีไซน์ของเค้กที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามผมไปในร้าน Pop Me Up กันเลยครับ
It's my time to shine. Beautiful, young and free. 사랑도 이제는 날 것 같아. 숨기진 않아.
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้าน Pop Me Up นะครับคุณติวนั่นเองครับ สวัสดีครับคุณติวครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะสวัสดีครับคุณครูครับผมฝากตัวเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์กันด้วยนะฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้าน Pop Me Up นะครับซึ่งตรงนี้เป็นมุมที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้มาทำการ DIY
ค่ะ
ทำเค้กด้วยตัวเอง
ใช่
จุดเริ่มต้นของร้าน Pop Me Up นี่มันเกิดขึ้นมายังไงครับ
คือจริงๆมีติวแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมเลยค่ะ
อืม
เราออกจากงานประจำกันมาแล้วก็เหมือนอยากหาอะไรทำเป็นกันเอง
อืม อืมคืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองตรงนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เพื่อนอีก2 คนเขาแบบทำเบเกอรี่เป็นอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วติวก็จบศิลปะมาทำให้แบบ
อ๋อ เหมือนเอามาผสมผสานกันถูกไหม
ใช่แล้วพอดีเราไปเห็นว่ามีเค้กป๊อปจากต่างประเทศอะค่ะที่ต่างประเทศเขาจะมีแค่เป็นแบบไม้เสียบแล้วก็เป็นก้อนกลมๆอะค่ะ
แค่นั้นเองคือเหมือนอมยิ้มถูกไหม
ใช่ ใช่
คือเรียบๆแค่นั้น
ใช่
เราก็เลยมาคิดต่อยอดสร้างสรรค์ดีไซน์ออกไปคือถนัดศิลปะอยู่แล้วนี่
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยเกิดมาเป็นแบบนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
วิธีการในการทำขึ้นมาให้เป็นรูปทรงแบบนี้คือใช้หลักอะไรในการคิดในการดูครับ
คือเราลองผิดลองถูกกันเองหมดเลยไม่ได้แบบไปเรียนทำที่ไหนเลยอะค่ะลองทำนู่นทำนี่ดูว่ามัน
อ๋อ
work ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วลองอยู่นานไหมกว่าที่จะแบบเอามาเป็นเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้คือสวยงามมากเลยนะ
น่าจะประมาณ2เดือนนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำได้แหละ แล้วก็เหมือนพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆให้มันสวยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าชอบมากสุดก็น่าจะเป็นพวกตัวสติกเกอร์ไลน์อะค่ะ
ยังไงครับ อ๋อ
จะเป็นแบบพวกตัวการ์ตูน
มุมเนี้ยที่เรานั่งอยู่คือ DIY เป็นยังไงครับตรงนี้
ก็คือเราจะมีแบ่งเป็น2อย่างจะมีเวิร์กช็อปกับ DIY
ครับ
เวิร์กช็อปก็คือจะให้ลูกค้าเข้ามานั่งเราจะสอนเป็นคลาสอะค่ะเราจะกำหนดไว้ว่าคลาสนี้จะเกี่ยวกับอะไรอย่างเช่นแบบตอนคริสต์มาสก็คือจะให้ลูกค้ามาลองปั้นเป็นธีมคริสต์มาส
แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็น
อีกแบบหนึ่งจะเป็น DIY
DIY ครับ
อันนี้เราจะให้เป็นลูกค้ามาเหมือน อยากมีเค้กเป็นของตัวเองให้เป็นของขวัญอะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะมา
ครับ
DIY
อ๋อ
แล้วก็ สามารถ create แบบได้เลยเราจะมีเป็นแบบเหมือนตัวเค้กให้อยู่แล้วเป็นโมเค้กให้อยู่แล้ว
ครับผม
ก็คือไม่ต้องมานั่งปั้นนะคะ
อ๋อไม่ต้องแล้วคือแค่เอาเค้กมาแล้วก็เรียงให้มันเป็น
ใช่ ใช่แล้วก็มาตกแต่ง
คือ ตกแต่งตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากมี DIY มีเปิดสอนแล้วนะฮะแล้วก็ขายเค้กแล้วก็คือมีมุมให้นั่งทานที่ร้านด้วยเมนูมีอะไรบ้างครับ
ใช่ หลักๆแล้วก็คือตัวเค้กก็จะเป็นเค้กป๊อปแล้วก็จะมีตัวเค้กด้านหลังด้วยจะเป็นเค้กก้อนจะมีแต่ละวันเป็นเค้กช็อกโกแลตพวกโอริโอ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนกันเป็นคนทำ
ใช่ค่ะ
ขึ้นมา
มีเครื่องดื่มด้วยค่ะเป็นพวกชากาแฟอิตาเลียนโซดาลูกค้าสามารถเข้าไปดูในแฟนเพจ
ครับ ครับ
Facebook ก็ได้นะคะ facebook.com/popmeupshop หรือว่าจะมาที่หน้าร้านก็ได้ค่ะอยู่ระหว่างเอกมัยซอย10กับซอย12เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะตั้งแต่10โมงถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้นะครับขอบคุณติวมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำนะครับกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความอร่อยความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียที่ไม่หยุดนิ่งจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากจะมีเค้กอร่อยๆนะครับเครื่องดื่มที่รับประทานกับเค้กแล้วก็เข้ากันยังมีกิจกรรมดีๆนะครับให้คุณผู้ชมที่มีเวลาว่างได้ลองมาทำกันด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Pop Me Up นะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเด็ดไม่แพ้ใครจริงๆเลยนะครับสำหรับร้านที่เต็มไปด้วยความอร่อยแล้วก็เต็มไปด้วยความน่ารักแบบที่เราเห็นกันอยู่แบบนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีเวลาอย่าลืมนะครับลองมาชิมความอร่อยของเค้กที่ร้านนี้และก็ลองมาทำเค้ก DIY แบบที่ผมกำลังทำอยู่นี่แหละครับเอาละครับคุณครูต่อเลยฮะยังไงต่อฮะคุณครูฮะ
ค่ะ
기다린 이 순간 예쁜 나이 25살 예쁜 나이 예쁜 나이 25살.
คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานหลักครับในการให้บริการประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครด้วยความเอาใจใส่ครับแล้วก็อยากให้คนในกรุงเทพมีความสุขครับเป็นการสนองนโยบายครับแล้วก็แนวคิดของผู้ราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรครับที่ท่านมีแนวคิดว่าอยากให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความสุขและต้องขยายความเพิ่มเติมครับว่าเป็นมหานครแห่งอาเซียนด้วยที่นี่ครับสำนักงานเขตหลักสี่ครับนอกจากสนองนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วยังเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลด้วยกับการคืนความสุขให้กับประชาชนครับหนึ่งด้านเลยที่ชัดเจนครับเวลาประชาชนทั่วไปอยากจะมาติดต่อราชการที่สำนักงานเขตต่างๆครับต้องลางานวุ่นวายบางคนก็แอบใช้โควต้าป่วยบางคนต้องใช้พักร้อนวุ่นวายเลยทีเดียวเพราะว่าต้องใช้ช่วงเวลาที่ตัวเองทำงานมาติดต่อราชการแต่ที่นี่บอกว่าไม่ครับเขาเปิดให้บริการในช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยและไม่ใช่แค่ครึ่งวันเช้าหรือว่าครึ่งวันบ่ายเท่านั้นเปิดให้บริการแบบเต็มวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นต้องบอกว่าเป็นเขตแรกในประเทศไทยเลยนะครับนี่คือสำนักงานเขตหลักสี่ครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับคงต้องขอความรู้นะครับแล้วก็รวมถึงข้อมูลทั้งหมดนะครับจากผู้อำนวยการเขตหลักสี่ครับผู้อำนวยการณรงค์จงแจ่มฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องใช้คำว่าเป็นผู้ชายที่ไม่หยุดคิดแล้วก็ทำงานต่อเนื่องจริงนะครับสมคำนี้เลยนะครับ
ครับ
Creative Director
<laughs>
<laughs> รวมถึงโครงการนี้ด้วยก็เป็นการต่อเนื่องเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นโครงการที่เราทำเพื่อพี่น้องประชาชน
ครับ
หลักสี่บริการดีไม่มีวันหยุดก็คือเพิ่มเติมจากวันธรรมดาเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ ครับ
ในเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาต้องการที่ให้ประชาชนที่มาติดต่อราชการในเขตไม่มีวันหยุดเขาทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์พอวันเสาร์อาทิตย์เขาหยุดเขตก็ใช้บริการเขาก็มาติดต่อราชการกับเราได้ไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนปกครองคลังสาพัฒนา
ครับ ครับ พูดง่ายๆคือทุกฝ่าย
โยธาทุกฝ่าย10ฝ่ายเปิดเต็มรูปแบบ
ครับผมไอเดียอะไรหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรทำให้ถึงมีโครงการนี้ขึ้นมา
แรงบันดาลใจคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านน่ะได้ทรงงานมันเป็นนิมิตที่เข้ามาว่าเราอยากที่จะทำโครงการอะไรๆเนี่ย ในเป็นค่าของแผ่นดินให้กับพระองค์ท่าน
อ๋อ
ก็เลยคิดโครงการตรงนี้ขึ้นมาว่าเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินโครงการนี้เป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ครับผม
พร้อมกับมอบของขวัญให้กับประชาชนชาวหลักสี่และประชาชนทั่วไปที่มาติดต่อราชการของเขตหลักสี่
ครับ
นะครับก็คือทำวันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นของขวัญ
เกือบ2 เดือนเต็มนะ
เกือบ2 เดือนเต็มครับสนองนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วเป็นการถวายให้กับในหลวงของเรา
นะครับและแน่นอนครับในแง่ของการเตรียมความพร้อมนะครับเราลองไปคุยกับหัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่ายในเรื่องของการเตรียมความพร้อมกับโครงการนี้ครับ
โครงการหลักสี่บริการดีไม่มีวันหยุดนะครับ ก็เป็นโครงการที่ เน้นนะครับการให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อให้ได้รับความสะดวกนะครับ การบริการที่เป็นเลิศนะครับจากหน่วยงานสำนักงานเขตหลักสี่ของเรานะครับ ซึ่งให้บริการเสริมจากวันปกตินะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เป็นการให้บริการในวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบเต็มรูปแบบนะครับทุกฝ่ายนะครับ ร่วมแรงร่วมใจนะครับในการที่จะร่วมกันให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ในส่วนของการบริการประชาชนของฝ่ายการศึกษานะคะ ให้บริการประชาชนเกี่ยวกับการรับแจ้งเด็กเข้าเรียน ซึ่งผู้ปกครองที่อยู่ในพื้นที่ของเขตหลักสี่นะคะ ที่มีลูกอายุ 7 ขวบ จะต้องมาแจ้งการส่งเด็กเข้าเรียนที่สำนักงานเขตนะคะ ฝ่ายการศึกษาและก็สำนักงานเขตหลักสี่เนี่ยจะให้บริการกับเด็กนักเรียน โดยที่จะนำนักเรียนมาทำบัตรประชาชนในช่วงที่มีบริการหลักสี่ไม่มีวันหยุดด้วยนะคะ
ฝ่ายเทศกิจนะครับมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานภาคสนาม ตรวจตามจุดเสี่ยงต่างๆนะฮะ
ฝ่ายพัฒนาชุมชนก็ให้บริการผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสต่างๆ สามารถรับทุนประกอบอาชีพได้ นอกเหนือจากที่ท่านใช้บริการในวันปกติ และวันหยุดก็ใช้บริการได้ครับ
ฝ่ายรายได้ ภารกิจหลักก็คือในการดำเนินงานด้านการจัดเก็บภาษีทั้ง 3 ประเภทให้กับกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้แก่ภาษีโรงเรือนและที่ดิน อันที่ 2 คือภาษีบำรุงท้องที่ อันดับที่ 3 ก็คือภาษีป้าย เงินค่าภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนชำระให้กับกรุงเทพมหานครนั้น ก็จะย้อนกลับไปสู่ท่านในรูปแบบของการให้บริการทางด้านสาธารณะต่อไปค่ะ
ในส่วนของฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลนะคะ มีการดำเนินการด้านการตรวจใบอนุญาตนะคะ แล้วก็การรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน แก้ปัญหาทางด้านการสุขาภิบาลนะคะ ในเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อค่ะ
ฝ่ายโยธานะฮะ มีหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ขออนุญาตทำการในที่สาธารณะต่างๆนะฮะดูแลเรื่องเกี่ยวกับซ่อมแซมบำรุงรักษาเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะฮะ
ในส่วนของฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะนะครับ ก็มีหน้าที่นะครับในการบริการเกี่ยวกับการเก็บขนมูลฝอยนะครับ การตัดแต่งต้นไม้ในบ้านเรือน การอนุญาตให้ขุดย้ายต้นไม้ในที่สาธารณะครับ
ฝ่ายปกครองนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มงานหลักใหญ่ ๆ นะคะ กลุ่มงานแรกก็จะเป็นการให้บริการประชาชนเกี่ยวกับการทะเบียนปกครอง กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆค่ะ กลุ่มที่ 3 จะเป็นงานในลักษณะธุรการนะคะ มาติดต่อได้ค่ะ ยินดีบริการนะคะ
หน้าที่ของฝ่ายการคลังอะค่ะเรามีหน้าที่รับชำระภาษีประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือนภาษีที่ดิน ภาษีบำรุงท้องที่ เป็นหน้าที่ของฝ่ายการคลังที่เรารับชำระอยู่อะค่ะ
จะเห็นได้นะครับว่าในแต่ละฝ่ายมีการเตรียมรอพร้อมต้อนรับช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเต็มที่ เรียนย้ำเวลาอีกหนึ่งรอบครับ
ตั้งแต่วันที่ 10 มกราถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เป็นเวลา 2 เดือน เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่สำนักงานเขตหลักสี่สนใจก็เข้ามาใช้บริการของเราได้ครับ เป็นการคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงที่ไม่มีเวลาในช่วงวันราชการ แต่พอวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดเขาก็มาติดต่อได้ คาดว่าพี่น้องจะมีความพึงพอใจในระบบราชการมากขึ้น
เป็นการคืนความสุขให้อย่างแท้จริง
ครับ
นะครับน่ารักมากๆต้องบอกว่าชื่นชมจริงครับในการทำงานของข้าราชการนะครับยิ่งโดยเฉพาะในหน่วยงานที่ดูแลแล้วก็ให้บริการกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทำด้วยใจจริงๆนะครับอย่างที่เขตหลักสี่ขอบพระคุณผอ.ครับ พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่ในทีเด็ดเมืองไทยครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันครับโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลอย่างมากสำหรับคนยุคใหม่ หรือว่าคนในโลกยุคปัจจุบันครับหลายๆครั้งเวลาเราเห็นภาพตามโซเชียลมีเดียครับที่มีการแชร์กัน เราก็จะมองว่าโอ้โหเราอยากใฝ่ฝันครับแล้วก็อยากไปถ่ายภาพแบบนั้น หรือว่ามีตัวเราอยู่ในภาพและบรรยากาศแบบนั้นบ้าง โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวิวสวยๆแล้วก็อากาศดีๆ เหมือนอย่างตอนนี้ครับที่เอิร์ธอยู่ที่โรงแรมคาทิลิยาเมาน์เทนรีสอร์ทแอนด์สปาที่จังหวัดเชียงราย ที่นี่ครับผมเป็นโรงแรมที่ติดอันดับ 1 ใน 10 นะครับหรือเรียกว่า top 10 ในด้านโรงแรมที่ชิลแล้วก็น่าอยู่น่าพักที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเอิร์ธและทีเด็ด Luxury จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความหรูและก็บรรยากาศสบายๆที่นี่คาทิลิยาเมาน์เทนรีสอร์ทแอนด์สปาที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ ด้วยมนต์เสน่ห์แห่งขุนเขาและสายหมอกยามเช้า ที่นี่จึงถูกเนรมิตขึ้นเป็นรีสอร์ทหรูร่วมสมัยแบบล้านนาด้วยแนวคิด Where Luxury Meets Nature เป็นทีเด็ดสุด Luxury ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาพักผ่อน และก็ชื่นชมภาพความประทับใจในพื้นที่แห่งความเงียบสงบอย่างแท้จริงครับ ที่นี่คือคาทิลิยา Mountain Resort and Spa ตั้งอยู่บนเนินเขาท่ามกลางธรรมชาติ ที่ปกคลุมไปด้วยสายหมอกทางภาคเหนือของประเทศไทย รีสอร์ทแห่งนี้มีอาคารห้องพักตั้งอยู่ลดหลั่นกันไป มีห้องพักที่กว้างขวางสวยงาม ทุกห้องสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกได้จากระเบียงส่วนตัวทำให้การเข้าพักที่นี่นะครับได้รับทั้งความสะดวกสบายและในขณะเดียวกันก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วยครับ
When you're with me, I'll give you a taste. Make it like your birthday.
และตรงนี้นะครับมาอีกหนึ่งมุมของคาทิลิยา Mountain Resort and Spa ครับที่บอกว่าที่นี่สวยทุกมุมครับแล้วก็ Luxury แทบทุกมุมจริงๆนะครับในส่วนรายละเอียดครับคุยกับคุณเอครับ Sales and Marketing Manager สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นจุดหมายปลายทางของทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนี่คือติด top 10 top 10 ด้านไหนยังไงอย่างไรครับ
ค่ะดีใจมากเลย top 10 ที่ชิลที่สุด สวยที่สุดค่ะ
ครับผม
top 10
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชิลและก็สวยที่สุดในประเทศไทยก็เลยทำให้คนมาคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับทำให้เราติดใน
สุดใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
top 10
ทำเลที่ตั้งนะคะ การออกแบบ
ครับ
ของท่านหม่อมหลวงวิทยาจักรพันธ์นะคะ
ครับ
ที่ท่านตั้งใจที่จะสร้างความหรูหราแบบนี้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้
อือหือ ครับผมมาที่นี่จะได้สัมผัสอะไรบ้าง
ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวก ความโอ่อ่า
ครับ
ห้องพักที่กว้างขวางค่ะ
อือหือ
ความเป็นธรรมชาติ
อากาศที่บริสุทธิ์มาก
อากาศที่บริสุทธิ์มากใช่ค่ะ
ครับผมนะครับยิ่งในช่วงฤดูกาลแบบนี้นะครับเข้าสู่ winter ของประเทศไทยซึ่งคนเมืองอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสสักเท่าไหร่
ลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะพักผ่อนใช้เวลาอยู่ในห้องพักทำสปาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เดินเล่นรอบสวนรอบดอยแห่งนี้
ครับผมก็คือพูดได้ง่ายมาใช้ชีวิตแบบ
ค่ะ
slow life
ใช
บวกกับความเป็น
่
luxury ก็คือหรูหราแล้วก็ดูแลแบบสบายๆถ้ามาแล้วนี่สามารถเลือกพักได้แบบไหนกี่แบบเห็นบอกแบบห้องก็มีหลายแบบหลายมุมหลายวิงเหมือนกัน
ค่ะ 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 ห้องพักที่นี่เนี่ยแต่ละห้องพักเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของไม้สักและไม้ไผ่มาสร้างวิลล่าแต่ละหลังนะคะแต่ละหลังนี้แล้วก็เอาหินธรรมชาติ
ครับ
เอาไม้แข็ง แล้วก็เอาดินแดงเนี่ยมาผสมรวมตัวเป็นองค์ประกอบของห้องพักที่นี่
อือหือ
ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 90 ตารางเมตรไปจนถึง
ครับ
375 ตารางเมตร นี่คือความกว้างที่พวกเขาจะได้รับ
ครับ
ทุกห้องเนี่ยรับชมธรรมชาติได้ ชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกได้จากระเบียงที่กว้างๆของห้องพักพวกเขาอะค่ะ ถ้าเกิดลูกค้ามาคนเดียว เพื่อพักผ่อนหาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือจะมาเป็น2คนเป็นแบบคู่รัก
ครับ ครับ
สร้างเวลาที่น่าประทับใจสำหรับพวกเขา2คน หรือจะมาเป็นแบบครอบครัวใหญ่เลย
ครับ
8 คน 9 คน หาที่พักที่มีกิจกรรมร่วมกันได้ ที่พักที่นี่เพียงพอสำหรับพวกเขาค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอครับที่นี่ยังดูแลเรื่องของอาหารการกินเห็นบอกว่าแบบผักก็ปลูกแบบออร์แกนิกปลอดสารไว้ดูแลลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะ ผักที่นี่ก็ปลูกจากสวนของเราเองค่ะลูกค้าก็จะมองเห็นได้จากห้องอาหารของเราเลยมองไปฝั่งตรงข้ามเลยค่ะจะเป็นจุดที่เราปลูกผักไว้ทั้งดอยเลย
ผม ครับผม ครับผมก็มาฟอกปอดครับเรียกว่ามาให้รางวัลกับตัวเองครับผมคุณเอ๋มีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนชาวทีเด็ดเมืองไทยครับว่าถ้าเข้ามาแล้วจริงๆทุกคนอยากมาแล้วก็ถ่ายรูปแทบทุกมุมผมว่าผมชอบมุมนี้เลยมุมเตาผิงไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยเรียนเชิญชวนคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่พักที่เป็นมากกว่าแหล่งพักผ่อนนะคะ คาทิลิยา Mountain Resort and Spa แห่งนี้ ได้เตรียมสิ่งเหล่านั้นรอต้อนรับท่านทุกคนมาแล้วนะคะ
เราจะได้กลายเป็นหนึ่งในหลายๆคนครับที่เขาบอกว่าเวลามาแล้วแบบถ้าอยู่ในแบบโรงแรมใน list ที่ติดอันดับ top 10 ต้องมาสัมผัสสักครั้งเนี่ยครับที่เข้าไปดูใน checklist แล้วที่นี่แนะนำเลยครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเอกครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทีเด็ด Luxury นะครับที่เอิร์ธพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกันในสัปดาห์นี้ เวลาคุณผู้ชมนะครับไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกใจสุด Luxury แล้วก็ unseen ที่มุมไหนก็ตามของประเทศไทย เวลาแชร์ภาพสวยๆ ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับอย่าลืมติดแท็กมาที่พวกเราด้วยนะครับ @ทีเด็ดเมืองไทยครับหรือว่า #ทีเด็ดเมืองไทย ภาพไหนที่ถูกใจพวกเรานะครับเรามีเสื้อทีเชิ้ตทีเด็ดเมืองไทยส่งตรงให้ถึงบ้านเลยครับ ปิดท้ายคำคมทีเด็ดสัปดาห์นี้นะครับมาจากสตีฟ จ็อบส์ครับบอกไว้ว่าหนทางเดียวที่คุณสามารถทำงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือคุณต้องรักในสิ่งที่ทำ The only way to do great work is to love what you do นั่นเองนะครับหมดเวลาแล้วครับขอบคุณเสื้อผ้าจาก Esprit แล้วก็สถานที่ถ่ายทำสวยๆครับคาทิลิยา Mountain Resort and Spa จังหวัดเชียงรายกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ
Hey girl. Yep, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please.